ครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ขอเราสงบใจที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไป จิตใจของข้าพเจ้าโอ้อวดในพระเจ้าให้คนที่เสงี่ยมเจียมตัวได้ฟังและยินดี เชิญยอพระเกียรติพระเจ้าพร้อมกับข้าพเจ้า ให้เราสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยกัน เราจะสรรเสริญพระเจ้าโดยการถวายเพลงแทนนมัสการบทที่176นะครับบทที่176ขอเพื่อ ครับให้เราอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระองค์ทรงเป็น พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงทรงสร้างชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อให้ชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้น ได้ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ และชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้นจะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญถวายเกียรติยศแด่พระองค์ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ขอพระองค์ทรงโปรดทรงนำในเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์หลายนั้นได้เข้ามานมัสการพระองค์ได้เข้ามายกย่องสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยกัน ขอให้เช้าวันนี้ ที่เราจะนมัสการที่เราจะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าให้ท่ามกลางวิกฤตท่ามกลางปัญหาท่ามกลางความทุกข์ยากนี้เราจะผ่านพ้นไปด้วยพระคุณความรักความเมตตาโดยผ่านทางพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราและขอบคุณพระองค์สำหรับคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสสอนพร้อมกันว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ครับในเช้าวันนี้นะครับเราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับจากพระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อที่8ถึงข้อที่11นะครับ2โครินธ์บทที่1ข้อที่8ถึงข้อ11นะครับเราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะครับทั้งพี่น้องที่อยู่ในซูมแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับ อ่านไปพร้อมกันนะครับ1 2 3พี่น้องทั้งหลายเราอยากให้ท่านทราบถึงความทุกข์ยากที่เกิดแก่เราในแคว้นเอเชีย ซึ่งทำให้เราหนักใจเหลือกำลัง จนเราเกือบหมดหวังที่จะเอาชีวิตรอดมาได้ที่จริงเราคาดว่าเราถึงที่ตายแล้วแต่ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อมิให้เราไว้ใจในตนเอง แต่ให้ไว้ใจในพระเจ้าผู้ทรงโปรดให้คนทั้งปวงฟื้นจากความตาย พระองค์ทรงช่วยให้เราพ้นจากมรณะภัย และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราไว้ใจพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก ขอให้ท่านอธิษฐานเผื่อเราด้วย เพื่อว่าคนเป็นอันมากจะได้ขอบพระคุณเพราะเรา เนื่องจากพระคุณที่ทรงประทานแก่เราอันเป็นการทรงตอบคำอธิษฐานของคนเป็นอันมากนั้น ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ เช้าวันใหม่นะครับก็เราก็ อาจเริ่มคุ้นเคยกันแล้วนะครับเราจะพบกันทุกวันพฤหัส นะครับซึ่งเช้าวันนี้นะครับในหัวข้อท่ามกลางความทุกข์ยาก2นะครับซึ่งวันพฤหัสที่แล้วเนี่ย ผมก็มีโอกาสได้แบ่งปันในหัวข้อนี้นะครับและ เพื่อให้ทุกอย่างมันสามารถต่อเนื่องกันแล้วก็พี่น้องจะสามารถเข้าใจและนำไปใช้อย่าง ง่ายๆนะครับผมจึงอยากจะทบทวนว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงอะไรบ้างนะครับในพระธรรมก่อนหน้านี้ที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับจาก2โครินธ์บทที่1ข้อที่3ถึง6เนี่ย ว่า3ประการ ที่ผมได้บอกว่าท่ามกลางความทุกข์ยากเนี่ยเราจะผ่านไปได้อย่างไรนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอย่างแรกครับ ที่เราจำกันได้ไหมถ้าจำได้ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับว่าเมื่อเราเกิดความทุกข์ยากให้เรา สรรเสริญและจดจ่อที่พระเจ้า นะครับให้เราเริ่มต้นด้วยการสรรเสริญพระเจ้านะครับอย่างที่สองครับให้เราเริ่มต้นด้วยการเปิดรับการหนุนใจการชูใจที่มาจากพระเจ้าและอย่างที่สามก็ให้เราแสดงออกโดยการหนุนใจผู้อื่นต่อไป โดยในประการสุดท้ายครับผมได้ย้ำนะครับว่า ความเจ็บปวดของเราความทุกข์ของเราที่เราเคยได้รับนะครับไม่ว่าจากการสูญเสียคนที่เรารักนะครับความเจ็บป่วยหรือว่าความเสียใจและอีกหลายอย่าง ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ครับเราสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นประโยชน์แก่คนอื่นได้ เมื่อคนอื่นได้พบเจอสิ่งที่เราเคยพบเจอเหมือนกันนะครับ เพราะคนที่ชูใจคนที่สูญเสียคนที่รักได้ดีที่สุดคือใครนะครับ คือคนที่เคยสูญเสียคนที่รักนะครับคนที่จะชูใจคนที่อกหักหรือคนที่ผิดหวังกับความรักได้มากที่สุดก็คือคนที่ เคยผิดหวังกับความรัก นะครับและเราทุกคนก็สามารถชูใจผู้อื่นได้เพราะเราได้รับการชูใจจากพระเจ้า เมื่อเราสรรเสริญนมัสการและจดจ่อที่พระเจ้า พี่น้องครับเช้าวันนี้เป็นภาค2นะครับที่เราจะต่อจากพระธรรมตอนเดิม ซึ่งเมื่ออาจารย์เปาโลหนุนใจให้เราชูใจ ผู้อื่นแล้ว เรามาดูกันว่าท่านทำอย่างไรต่อ นะครับในข้อที่8นะครับเปาโลเขียนต่อไปว่าถึงชีวิตของท่านว่าพี่น้องทั้งหลายเราอยากให้ท่านทราบถึงความทุกข์ยากที่เกิดแก่เราในแคว้นเอเชียซึ่งทำให้เราหนักใจเหลือกำลังจนเราเกือบหมดหวังที่จะเอาชีวิตรอดมาได้ พูดง่ายๆนะครับในสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้เขียนอาจารย์เปาโลอยากให้ผู้อ่านในตอนนั้นเนี่ยได้รู้ว่าอาจารย์เปาโลเนี่ย ทุกข์ยากขนาดไหน นะครับเพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เกิดการจลาจล นะครับเกิดการข่มเหงเกิดการทำร้ายคริสเตียนกันเกิดขึ้น ถ้าพี่น้องเคยดูหนังเกี่ยวกับกรุงโรมนะครับมันจะมีฉากแบบนี้บ่อยๆที่ จะมีเชลยหรือว่ามีคนที่ตกเป็นทาสเนี่ยจะต้องออกมา ต่อสู้กันในสนามรบนะครับบางครั้งต้องต่อสู้กับสัตว์ร้ายบางครั้งก็ต้องต่อสู้กับสิงโต ซึ่งช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาเดียวครับที่ อาจารย์เปาโลเองกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคริสเตียนหลายคนก็คงประสบกับปัญหานั้น และผมคิดว่านะครับคงมีคริสเตียนหลายคนที่ เสียชีวิตจากเหตุการณ์เหล่านั้นด้วย สิ่งนั้นครับก็คงทำให้อาจารย์เปาโลหนักใจ นะครับแล้วมันเป็นความหนักใจที่เกินกำลังของท่านนะครับที่ท่านได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์ นะครับความหนักใจนี้ครับถ้าเราอ่านต่อไปนะครับทำให้อาจารย์เปาโลเกือบหมดหวัง โอ้โห ทำให้อาจารย์เปาโลเกือบหมดหวังนะครับและนี่เป็นประการแรกนะครับท่ามกลางความทุกข์ยากของอาจารย์เปาโล ท่าน ยังมีความหวังครับ พี่น้องครับคิดดูนะครับถ้าอาจารย์เปาโลหมดหวัง จะเกิดอะไรขึ้น ผมขอไม่เดานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ให้เราเห็นว่าอาจารย์เปาโลมีความหวัง แต่ในพระคัมภีร์ก็บอกว่าอาจารย์เปาโลเกือบหมดหวัง ซึ่งคำว่าเกือบหมดหวัง แสดงว่าหมดหวังไหมครับ ยังไม่หมดหวังคำว่าเกือบหมดหวังแสดงว่ายังมีหวังอยู่ยังไม่ได้หมดหวังแต่ความหวังของอาจารย์เปาโลมันเหลือน้อยแล้วนะครับในช่วงเวลานั้นมันเหลือน้อยมากแต่ท่ามกลางความทุกข์ยากครับอาจารย์เปาโลต้องมีความหวังครับ เพราะความหวังนั้นทำให้อาจารย์เปาโล เกิดเป้าหมาย เพราะความหวังทำให้อาจารย์เปาโลรู้ว่าพระเจ้า ในพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้ นะครับแม้ในสายตาของมนุษย์อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยโอกาสที่เราจะรอดเนี่ยมีน้อย แต่ความหวังนี้ครับพี่น้องจะสร้างพลังให้กับตนเองและกำลังใจให้กับผู้อื่นให้ก้าวสู่เป้าหมายนั้นได้และทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จได้ นะครับ และความหวังที่หนักแน่นครับมันไม่ใช่ความหวังที่เราจะต้องหวังแบบลมๆแล้งๆ แต่ความหวังที่หนักแน่นมั่นคงคือความหวังในพระเจ้าครับพี่น้อง อย่างที่บอกครับความหวังในพระเจ้าเป็นความหวังที่มั่นคง เพราะเราไม่ได้พึ่งพาในกำลังของตนเองแต่เราพึ่งพาในพระคุณของพระเจ้าและเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าเป็นผู้กระทำนะครับเมื่อเช้าครับผมก็เล่น Facebook นะครับผมก็เห็นเพื่อนของผมโพสต์ไว้อย่างหนึ่งนะครับบอกว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองหมดหวัง เพราะ เงินหมดน่ากลัวกว่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนโพสต์แล้วก็ผมเห็นแล้ว มันน่ารักดีนะครับก็อยากจะให้เรา ได้มีรอยยิ้มเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นครับท่ามกลางความทุกข์ยากครับขอให้เรามี ความหวังใจในพระเจ้านะครับประการที่สองครับไม่เพียงแต่อาจารย์เปาโลมีความหวังครับแต่อาจารย์เปาโลไว้ใจในพระเจ้า นะครับอาจารย์เปาโลไว้ใจในพระเจ้าในข้อที่9บอกว่าที่จริงเราคาดว่าเราถึงตายแล้ว ครับแต่ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อไม่ให้เราไว้ใจในตนเองแต่ให้เราไว้ใจในพระเจ้าผู้ทรงโปรดให้คนทั้งปวงฟื้นจากความตาย พี่น้องครับช่วงต้นในข้อที่9ที่ผมได้อ่านไปเมื่อกี้ อาจารย์เปาโลบอกว่าที่จริงเราคาดว่า เราถึงตายแล้ว ก็เป็นประโยคหนึ่งที่ทำให้เราทราบว่า ทำไมอาจารย์เปาโลถึง มีความหวังเหลือน้อยนิด นะครับจริงๆท่านเอง ในช่วงเวลานั้นก็ถูกตัดสินโทษประหารชีวิต แล้วนะครับความหวังของท่านเลยเหลือน้อย ซึ่งพระธรรมตอนนี้นะครับก็เหมือนพูดเป็นในว่า ความหวังอย่างเดียวเนี่ย ไม่พอนะ แต่คุณต้องไว้ใจคุณต้องวางใจในพระเจ้าด้วย นะครับในข้อที่10ก็เขียนต่อไปอีกว่าพระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณะภัยและพระองค์จะทรงช่วยเราอีกเราไว้ใจในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราอีก ต่อไปอีก นะครับในประสบการณ์ของอาจารย์เปาโลที่อาจารย์เปาโลได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าเสมอ นะครับแต่ความเลวร้ายนี้ครับอาจารย์เปาโลก็ยังไว้ใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลืออาจารย์เปาโลอีก นะครับ ถึงจะช่วยเหลือไปแล้วเป็นร้อยครั้ง นะครับแต่พระเจ้าก็ยังช่วยเหลืออาจารย์เปาโลอีกขอเพียงเราไว้ใจ ในพระเจ้า พี่น้องครับท่ามกลางปัญหาท่ามกลางความทุกข์ยาก ขอเราไม่เพียงแต่มีความหวังเท่านั้นครับขอเราวางใจขอเราไว้ใจในพระเจ้า หรือ ใครที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าแล้วนะครับแล้วยังพบความทุกข์ใจอยู่ จะอีกสักกี่ความทุกข์นะครับขอเราไว้ใจในพระเจ้า พี่น้องครับเมื่อพูดถึงความไว้ใจนะครับเราก็คิดถึงในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของเพื่อนความสัมพันธ์ของแฟนความสัมพันธ์ของครอบครัว นะครับว่าความสัมพันธ์ที่ดี และความสัมพันธ์ที่มากขนาดไหน ความไว้ใจก็จะมากขนาดนั้น แต่ถ้าวันใดครับความไว้ใจหมดไป ความสัมพันธ์ที่น่าไว้ใจ มันก็หายไปเช่นเดียวกัน ซึ่งความไว้ใจนะครับจะสร้างได้ นะครับมันจะต้องใช้เวลาใช่ไหมครับความสัมพันธ์ที่เรามีกับเพื่อนกับแฟนกับครอบครัวเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะเราถึงจะไว้ใจได้ แต่ความไว้ใจในพระเจ้าครับพี่น้องครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน นะครับเพราะพระองค์ มองเห็นเราที่จิตใจ รู้ว่าเราไว้ใจรู้ว่าเราฝากใจรู้ว่าเราวางใจไว้กับพระองค์มากเพียงไหน นะครับไว้ใจพระเจ้าไม่ต้องใช้เวลานานครับแต่ขอให้ไว้ใจนานๆและตลอดไป นะครับอีกครั้งนะครับไว้ใจพระเจ้าไม่ต้องใช้เวลานานครับแต่ขอให้เราไว้ใจนานๆและตลอดไป เพราะฉะนั้นครับไว้ใจพระเจ้ามันไม่ได้มีแบบเป็นโปรโมชั่นนะครับว่า ไว้ใจแค่2ครั้งแถม1ครั้งนะครับแต่เราสามารถไว้ใจพระเจ้าได้ตลอดเวลา ผมนึกถึงนะครับครอบครัวของผมเองนะครับเรามีอยู่ด้วยกัน4คน นะครับแล้วผมก็สัมผัสได้ว่า ตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ครอบครัวของผมเอง ไว้ใจพระเจ้าตลอด ทุกครั้งครับคนในครอบครัว ทุกคนในครอบครัวเนี่ยรับใช้พระเจ้าทุกคนวางใจในพระเจ้าทุกคนไว้ใจให้พระเจ้าดูแลในชีวิต ถึงขั้นที่ ถ้าพระเจ้าให้ทำอะไรนะครับ ทุกคนในครอบครัวไม่เคยปฏิเสธ ทำหมดทุกอย่างเพราะเราไว้ใจพระเจ้า นะครับ คุณพ่อ ก็รับใช้อยู่ที่ภาคใต้ คุณแม่ก็รับใช้อยู่ที่ภาคเหนือ ผมก็รับใช้อยู่ที่กรุงเทพ นะครับเราอยู่กันคนละที่เพราะว่าเราไว้ใจพระเจ้า นะครับ ก็มีเวลาอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เราก็คิดนะว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ไปทำอย่างอื่น ทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่ไปทำธุรกิจไม่เปิดธุรกิจแล้วก็ มีเงินมีทรัพย์ให้รวยๆให้ชีวิตสบายๆ แต่ทำไมต้องมารับใช้พระเจ้ากันหมดนะครับ เราจะมีเงินเก็บไหมเนี่ย ถ้าวันหนึ่งเราลำบาก เราจะพึ่งใครล่ะ เราเคยคิดแบบนี้กันครับ แต่สุดท้ายครับ เราต้องพึ่งพระเจ้า เพราะไม่มีความสุขใดเท่าความสุขที่เราไว้ใจพระเจ้า เรา ไม่มีสันติสุขครับถ้าเราไม่ได้รับใช้พระเจ้า ทุกวันนี้ครับเรารับใช้พระเจ้ากันทั้งครอบครัว และผมเชื่อว่า ถ้าเราวางใจถ้าเราไว้ใจในพระเจ้าพระเจ้าจะทรงดูแลเราตลอด นะครับหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เราไว้ใจในพระหัตถ์ในฤทธิเดชในการช่วยเหลือของพระเจ้า และสิ่งสุดท้ายครับท่ามกลางปัญหาประการที่3ครับอาจารย์เปาโลหนุนใจให้เราอธิษฐานเผื่อกันและกัน ในข้อที่11ครับขอให้ท่านอธิษฐานเผื่อเราด้วยเพื่อว่าคนเป็นอันมากจะได้ขอบพระคุณเพราะเราเนื่องจากพระคุณที่ทรงประทานแก่เราอันเป็นการทรงตอบคำอธิษฐานของคนเป็นอันมากนั้น พี่น้องครับตลอดการรับใช้ของอาจารย์เปาโลหลายๆครั้ง ท่านอธิษฐานเผื่อผู้อื่นตลอดครับ เช่นคำว่า เราคิดถึงท่านในคำอธิษฐาน นะก็เป็นคำที่ คุ้นๆใช่ไหมครับ เพราะท่านเขียนจดหมายถึงใครเนี่ยท่านก็จะบอกว่าคนนี้แหละอยู่ในคำอธิษฐานของท่านเสมอเพราะอาจารย์เปาโลเชื่อว่าจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นเมื่อท่านอธิษฐานแต่ถ้าท่านไม่อธิษฐานก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับนี่ติเป็นตัวอย่างแห่งการอธิษฐานเผื่อพี่น้องอยู่เสมอของอาจารย์เปาโล แล้วทำไมเราต้องอธิษฐานเผื่อกันล่ะครับพี่น้อง ผมจะอธิบายง่ายๆเนาะ ว่าทำไมเราต้องอธิษฐานเผื่อกัน นะครับ เพราะเมื่อเราดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ย แน่นอนว่าเราก็ไม่ได้พบพี่น้องของเรา เราก็ไม่ได้เจอเพื่อนของเรา นะครับ เพื่อนพี่น้องของเราที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าใครกำลังประสบกับอะไรบ้าง บางคนเจอกับสถานการณ์ต่างๆที่ ยากลำบาก พี่น้องครับคำอธิษฐานของเรา จะช่วยปกป้องพี่น้องของเราได้เป็นอย่างดี ย้ำอีกครั้งนะครับคำอธิษฐานของเราจะช่วยปกป้อง พี่น้อง และเพื่อนของเราได้เป็นอย่างดี ดังนั้นครับการที่เราอธิษฐานเผื่อใครหรือการที่เราเอ่ยชื่อหรือพูด คนที่เราปรารถนาให้เขาเหล่านั้นปลอดภัย และ ได้ รับการปกป้องจากสถานการณ์นั้นนะครับสิ่งนี้จะช่วยให้เขานั้นได้รับกำลังและการช่วยเหลือจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นครับท่ามกลางความทุกข์ยากอาจารย์เปาโลจึงหนุนใจให้เราอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันโดยเฉพาะ ท่านเองก็เน้นครับว่าให้อธิษฐานเผื่ออาจารย์เปาโลด้วย เพราะท้ายที่สุดครับอาจารย์เปาโลจะได้ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะสิ่งที่พระเจ้าช่วยเหลืออาจารย์เปาโลผ่านคำอธิษฐานของทุกท่านที่อธิษฐานเผื่ออาจารย์เปาโล และนี่ครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดเนาะ ท่ามกลางดงโควิดเนี่ย เราไปไหนไม่ได้ เราเจอใครก็ไม่ปลอดภัย จะไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ก็กลัวใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราทำได้โดยการที่เราไม่ต้องอยู่ใกล้คนและทำก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยก็คือการอธิษฐานเผื่อกันและกัน นะครับพี่น้องครับในทุกๆเช้าแผนกศาสนกิจ เราขาดไม่ได้เลยนะครับคือการอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคน ถ้าเรารู้ว่าใครทุกข์ใจเรารู้ว่าใครมีปัญหาเราก็จะอธิษฐานเผื่อแบบเจาะจง และถึงใครที่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างครับเรายังคงอธิษฐานเผื่อเสมอ และผลที่เกิดขึ้นมันชัดเจนครับว่าพระเจ้าทรงอบอุ้มพระเจ้าคอยดูแลและพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราอยู่เสมอ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้ครับเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าการอธิษฐานเผื่อจะเป็นพลังให้กับเราทุกคน สุดท้ายนี่ครับไม่ว่าท่านจะรับชมอยู่ ทางช่องทางไหน ใครที่กำลังมีปัญหาครับ ใครที่กำลังทุกข์ใจ ใครอยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อ เราพิมพ์มาตอนนี้ได้เลยครับ ทั้งใน Facebook ทั้งทาง Zoom นะครับเราพิมพ์มาเลยครับขออธิษฐานเผื่ออะไร นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะรวบรวม นะครับแล้วก็เราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านอีกทีหนึ่ง นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับศาสนกิจเองเราก็ต้องการคำอธิษฐานเผื่อจากพี่น้องทุกท่านด้วย นะเพราะฉะนั้นเราอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันท่ามกลางความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนี้ และสุดท้ายครับในระหว่างที่หลายคนกำลังพิมพ์นะอยากจะจบท้ายด้วยบทเพลงเพลงนี้ครับ ที่บอกว่า ท่ามกลางปัญหา ขอฝากไว้กับพระองค์ ขออธิษฐานเผื่อกัน และพระเจ้าจะทรงประทานกำลังการช่วยเหลือและสันติสุขให้กับเราเพลงนี้ชื่อเพลงว่าข้าผจญทุกสิ่งนะครับ เราร้องด้วยกันได้นะครับ อย่าทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างโดยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ร้องเพลงนี้อีกครั้งนะครับอย่าทุกข์ร้อน อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลาข้าผจญทุกสิ่ง ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างโดยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ พี่น้องครับท่ามกลางความทุกข์ยากนะครับขอให้เรา หวังใจในพระเจ้าไว้ใจในพระองค์และอธิษฐานเผื่อ ซึ่งกันและกันและผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำเราผ่านความทุกข์ยากเหล่านี้ไปได้แน่นอนให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเรา ท่ามกลางวิกฤตท่ามกลางปัญหา เราได้เห็นแบบอย่างชีวิตของอาจารย์เปาโลที่ท่านต้องเผชิญกับความทุกข์ยากเหล่านี้ และสิ่งที่ท่านทำนั้นก็เป็นประโยชน์แก่เรา ที่ท่านสรรเสริญและจดจ่ออยู่ที่พระนามของพระองค์ ที่ท่าน เปิดใจรับการชูใจจากพระองค์และท่านก็ได้ชูใจผู้อื่นต่อไปด้วย และในท่ามกลางความทุกข์ยากท่านยังมีความหวังในพระเจ้าท่านไว้ใจในพระองค์และท่านยังได้อธิษฐานเผื่อ ซึ่งกันและกันด้วย ขอให้สิ่งที่มาถึงเราในเช้าวันนี้จะอยู่ในใจของเราท่ามกลางวิกฤตท่ามกลาง ปัญหาท่ามกลางโควิดนี้เอง และก็ในการดำเนินชีวิตของเราด้วยที่เราจะพึ่งพาในพระเจ้าเพื่อเราจะมีกำลังและสันติสุขที่มาจากพระองค์ ขอฝากในเช้าวันนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะร้องเพลงพระเจ้าเป็นความรักด้วยกันนะครับ พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ